ปัญหาน้ำท่วมเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศของประชาชนคนไทยมาทุกยุคสมัย เพราะหากเกิดขึ้นแล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสียในหลายด้าน ผู้คนต้องอพยพหนีมวลน้ำ การคมนาคมต้องหยุดชะงักเป็นอัมพาต อีกทั้งขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม ทั้งหมดล้วนเป็นผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งสิ้น ครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงมีพระราชดำริที่จะจัดการปัญหาน้ำท่วมนี้ให้ระบายออกสู่ทะเลให้ได้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องรอระบาย ขณะนั้นเป็นช่วงกำลังสร้างสนามบินสุวรรณภูมิใกล้แล้วเสร็จ พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ หากเกิดน้ำท่วมกรุงเทพขึ้นมา เส้นทางน้ำหลากที่จะระบายลงสู่ทะเลก็คงหนีไม่พ้นสนามบินสุวรรณภูมิเป็นแน่ เพราะเป็นทั้งพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นแอ่งกระทะ โดยพระองค์ท่านต้องการจะให้มีการระบายน้ำไม่เพียงแต่เฉพาะพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้น แต่จะให้สามารถระบายน้ำจากบริเวณโดยรอบนั้นให้ได้ด้วย จากแนวพระราชดำริดังกล่าว จึงเห็นว่าเส้นทางระบายน้ำที่ลงสู่ทะเลที่สำคัญ คือที่จังหวัดสมุทรปราการ จึงโปรดให้จัดทำโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ อันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งระบายน้ำจากคลองสำโรงออกสู่ทะเลโดยตรง ลดปริมาณน้ำบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ให้สามารถระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เนื่องจากคลองสำโรงเป็นแนวรับน้ำที่สำคัญ และป้องกันน้ำมิให้เข้าสู่พื้นที่ด้านใต้ของคลองสำโรง ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญประกอบไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมบางพลี นิคมอุตสาหกรรมบางปู โรงงานอุตสาหกรรม บริเวณแนวถนนเทพารักษ์ที่อยู่อาศัย และสถานที่ราชการต่างๆ ลักษณะของโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิประกอบไปด้วย คลองระบายน้ำความยาว สิบ กิโลเมตร เป็นคลองดิน สามารถระบายน้ำได้สูงสุด หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมถนนเลียบคลองทั้งสองฝั่ง ภายในประกอบไปด้วย สะพานน้ำรูปตัวยู เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กโดยยกระดับสะพานข้ามช่วงถนนสุขุมวิทเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาน้ำล้น แล้วระบายลงสู่ทะเล เปิดใช้งานตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สำหรับการระบายน้ำที่สถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิ จะพิจารณาระดับน้ำในคลองสำโรง และระดับน้ำที่ด้านหน้าสถานีเป็นหลัก หากเกิดอุทกภัยขึ้น ก็จะเร่งระบายน้ำให้ทันที มวลน้ำมหาศาลจากกรุงเทพบางส่วน และบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิอีกทั้งพื้นที่โดยรอบก็จะถูกระบายออกสู่ทะเลผ่านคลองนี้ทั้งสิ้น คลองระบายน้ำดังกล่าวจะใช้ระบายน้ำในช่วงฤดูฝนเท่านั้น ส่วนในฤดูแล้งจะเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรของประชาชน จากแนวพระราชดำริสู่การพัฒนาเป็นสะพานน้ำยกระดับข้ามถนนเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเพื่อต้องการลดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่จากที่เคยท่วมขังนานให้เหลือน้อยลงด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าแม้มวลน้ำจะมีมากมายมหาศาลเพียงใดก็ไม่เทียมหยดหนึ่งน้ำพระทัยพ่อหลวงของแผ่นดิน